จุดธูปเลยนะ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคคีกามีจรูเปกริสิขะระตเตจันตริเควิมานีทีเประเทจะคามี ยังอาคเนยีจเรวโต ทักขิเนกัสสโปพุทโธหรติเยจะสุมังคโรยังสุกุสันตุโบอากาเสจะทีปังกโร กัสสโป ราหุโรเจวะอิสาเนสัพเพเตเต สัพเพเตพุทธมังคลา โยยัสวาปูชิโตโรเกนิทุโข กัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมาประสิทธิเต สัพพะติเนหาจะปูจิโตสัพพะโกรธาวินัสสประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธังทาประสะธัมมังทาประสะเจ้าข้าพเจ้าจะนมัสการถึง พระองค์อันทรงพระธรรมพระกรรมฐานแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบวิตกกันไตรพระวิสูตรวินัยพระไตรลักษณ์พระวิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือพระวิบุตรอุปคุตพระนุรุเถระพระควัมบดีพระอุปาลีพระกัสสปะเถระพระพุทธหญิงพระพุทธสยิงพระอานนท์พระพุทธปฏิมากรพระพุทธสีขีพระฉิมพีพระกัจจยนะเถระพระพุทธบาทพระบรมมัทธะพระเถมีราชพระธาเทวาเดินหนในอากาศวราหกเทพยดาในพุทธาตุมหาราชสวรรค์อันมี นี้ มีมาแต่เดิมก็มาก ทั้งเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนท่านผู้สถิตณสถานเชิญมาอธินทาน ทั้งในส่วนของฆราวาสญาติโยมและคณะพระภิกษุสงฆ์ตามพุทธบัญญัติ ด้วยว่าเป็นกระทาน อันเกิดจากศรัทธาของสาธุชนที่มีต่อคณะพระภิกษุสงฆ์ โดยวิถีแห่งศรัทธาอิติปิโสภควาคุณแก้วทั้งสามประการจงมาเป็นมหามงคลในเกศเกล้าข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มีศรัทธาในทุกวันวานขอเชิญครูสัพพโรกาจารย์ทั้งบิดามารดา ในทุกชาติภพภูมิจงร่วมอนุโมทนาทั้งผู้มีคุณมีบุญก่อน ทั้งที่ไม่ถ่ายถอนในกามฤกตะเวทิตาคุณจึงรำลึกถึงท่านทั้งหลาย การแห่งข้าพเจ้าผู้เป็นฆราวาสญาติโยมอันมีศรัทธาประกอบกิจอันเป็นบุญกุศลจงประสบความสำเร็จในกุศลศรัทธาเป็นบาทจงเสด็จมาประสิทธิ์ให้แก่ข้าและคณะศิษย์สาธุชนขอมากันระขอให้มากันจันไรอย่าได้มีเลยนะโมสังขายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาดิยังตถาคโตสิทธิพรมงคลให้แก่ข้าและคณะศิษย์สาธุชนร่วมในกฐินสามัคคีขอจงมากันจันไรอย่าได้มีเลยพระควัมบดีเจ้าเอ๋ยมาสิงแก่ตัวข้าขอเชิญครูนพประเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ได้แก่ ครูพระอาทิตย์ครูพระจันทร์ครูพระอังคารครูพระพุธครู พระเสาร์ครูพระพฤหัสกอบด้วยศีลกอบด้วยธรรมขอให้เป็นกรรมสิทธิ์สหัสโกติตังมังลักขันตุสัพพพุทธาชิวหาคาถา เอหิสุนาตุเมพันเตปรมมาปูมทรงมหาทรงสรพัดทรงสวาหะ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาผู้มีฤทธิ์เป็นเทวาเทวตานุสติได้แก่องค์พระอิศวรพระนารายณ์พระพรหม ตลอดจนเทวดาทั้งหลายเทวดานพประเคราะห์ทั้งบิดามารดา พระสยามเทวาคุณครูอาจารย์ ที่ท่านได้สั่งสอนอบรมข้าพเจ้ามาคุณครูจงรักษาและมาร่วมอนุมาด้วยญาณอนุโมทนาในศรัทธาด้วยพระเจ้าประสงค์โดยพระอาจารย์โอฬารและคณะพระภิกษุสงฆ์ได้รับอนุโมทนาที่จะได้ประกอบกิจในบุญ ที่แห่งนี้เป็นที่ที่มีความสงบร่มเย็น หากองค์พญานาคานาคีอันมีบุญมหามงคลประสิทธิ์แก่ทุกๆคน และแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นมงคล ทั้งหลายตามที่ระลึกนึกอธิษฐานเถิด มาใกล้ๆไกลๆมันจะได้ มันจะชัด ผมก้มหน้าเลยนะกลัวเหรอ
สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวก็เสื้อขาวก็แบบนะ เออใครไม่เย็นไม่รวยถูกต้อง ขอลาซึ่งสิ่งที่บูชา
ภาพสวย
ถวายท่านทั้งหลาย ขอเศษสิ่งนี้จงเป็นมงคลแก่ศิษย์ทั้งหลายแก่สาธุทั้งหลาย ได้ดื่มกินเสพกินไม่มีพิษมีภัย ให้ขจัดปัดเป่าโรคภัย
เก็บกินเลย
อันเกิดในตนให้มาลายหายสิ้นไปในทุกประการด้วยสิทธิสัพพสิทธิในพร และอิทธิฤทธิในตัวเทพยดา ขออาราธนาบารมีของบรมครูหมอชุกุมรพัฒน์ที่ข้าพเจ้าสร้างประดิษฐานในสี่ทิศ จงช่วยประสิทธิ์เป่าเสกให้สิ่งเหล่านี้เป็นมงคลยาทิพย์ ให้เป็นมงคลแก่ศิษย์ผู้ได้รับเป็นทาน จากนี้สืบไปได้เถิด
ครับตั้งรวมเส้นหน้าผาก ว่าเนี่ยว่าเสียง
พวกเราก็พนมมือพนมคุณ อาจารย์ลักษณ์ให้ตัวแทนตัวแทนของอาจารย์ลักษณ์
แก่ หลวงพ่อในท่านอายุเจ็ดสิบกว่านะ ท่านยังหนุ่มๆอยู่เลย เจ็ดสิบหกแล้ว หาที่นั่งให้เหมาะๆกันนะ เราจะไม่รู้ธรรมเนียมกันนะครับ ยามะอิมินาสกเอนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยา สัมมาสัมพุทโธภควา สวากขาโตภะปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหทุยะอิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนตติยัมปิมายังพันตามะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ผู้ถวายผ้าไตรจีวรหลักเนี่ยจะให้คุณเจี๊ยบรุ่งนภา ให้คุณ สาธุ อานิสงส์บุญทานนี้ขอให้สำเร็จแก่ครอบครัวแม่ครัวญาติโยมของวัดด้วยทุกคนเทอญ
พุทธานังอาคาปะโตปะโมทะเทสุนะคาตังสุมา
เพราะฉะนั้นพระกิ่งชุดนี้สำคัญ ในในปีนั้นเนี่ยให้คนที่เป็นเจ้าภาพร่วมบุญหมื่นหนึ่งได้องค์หนึ่งเพราะว่าแกะกลับมาและอาจารย์ก็ไม่ได้จำหน่าย เก็บเอาไว้ ว่าจะถวายท่านแล้วก็แล้วแต่ท่านเดี๋ยวก่อนนะพอถวายท่านไปแล้วเนี่ยเป็นของท่านแล้วแต่ถ้าเกิดใครจะทำบุญก็ถือว่าตามนั้นนะถ้าสมมติเรามีมีกำลังไม่เดือดร้อนอยากจะได้นะ ทำลุงลุงสมรเป็นคนทำพิมพ์ลุงสมรช่างสมร ตอนนี้ก็ใกล้ ละสังขารแล้วลุงสมรเก้าสิบกว่า เดี๋ยวผมกลัวนับไม่ทัน
ซ้อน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 กัน ซ้อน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 
ทำบุญพลังบุญในที่นั้น